สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอย วีไอพี นะครับ ขออนุญาตหาวครับ <laughs> ฮานอย วีไอพี เมื่อวานเด่น 4 มานะครับ เจาะไม่มาต้องขออภัยครับ 4 มาเกินดีครับ 4 มา 2 ตัวเลย 4 มาคู่หน้าเลย มี 6 มี 50 มา 60 อีก ก็ลุ้นกันต่อวันนี้ครับ ฟังเสร็จชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วย ฝากไว้ในใจเธอครับ วันนี้เด่นสุด 5 ครับ 5445 นะครับ 05 ครับ 25 ครับ ก็ฝากไว้ครับ ชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ กด Subscribe ไว้นะครับ มีโฆษณาครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ดูให้ด้วยนะครับผม 45 ครับ เอ๊ะ เป็นไรเนี่ย 3 หาวเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วก็ 4224 ครับผม ร้อยมา 4 ครับ 4 ยังน่าจะอยู่บนผมว่านะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย วีไอพี เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ มันตามกันไหมตามกันไหม ลักษณะเลขมันคล้ายๆกันเลย 3 ฮานอยนะพูดถึงนะครับ ผมไม่ได้คิดฮานอยเฉพาะกิจนะครับเขาขี้เกียจครับ <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย วีไอพี ครับ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับผม